สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ โดยใช้สถิติ One Sample t-test ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบ ค่าเฉลี่ย 1 ค่ากับเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีวัตถุประสงค์ของการวิจัยก็คือ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่เรียนโดยใช้ จุดๆกับเกณฑ์ร้อยละ สังเกตว่านะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ยคือ คะแนนนะครับหรือค่าเฉลี่ยเพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนด นะครับ โดยมีสมมติฐานของการวิจัยว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่เรียนโดยใช้จุดๆสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละจุดๆนะครับซึ่งเป็นเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ตัวอย่างในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราก็สามารถดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลได้นะครับ <coughs> โดยนะไปที่ Data View นะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่เราจัดกระทำไว้แล้วแต่ก่อนวิเคราะห์นะครับอย่าลืมนะครับว่าใน Data ของเราเนี่ยนะครับมันยังมี จำนวนของ กลุ่ม ตัวอย่างกลุ่มที่2อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาบล็อกก่อนนะครับต้องมาบล็อกกลุ่มที่2ไว้ก่อนแล้วเลือกวิเคราะห์เฉพาะกลุ่มที่1ดำเนินการได้โดยมาที่เมนู Data นะครับแล้วก็เลือก คำสั่ง select case นะครับ ต่อจากนั้นก็ไปเลือก if condition is satisfied แล้วมาคลิกที่ if นะครับ คลิกที่ if ตรงนี้นะครับนะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะวิเคราะห์เฉพาะกลุ่มทดลองซึ่งเราได้กำหนดไว้ว่า กลุ่มทดลองนี่คือกลุ่มที่1นะครับเราก็มาคลิกตัวแปรกรุ๊ปนะครับ นะก็เลือกไปฝั่งขวามือใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ใส่เลข1ตรงนี้หมายความว่าเราจะวิเคราะห์เฉพาะกลุ่มที่1หรือกลุ่มทดลองนะครับกลุ่มที่1นะครับก็ continue ต่อจากนั้นก็คลิกโอเค นะครับ สังเกตว่านะครับใน Data View ของเราเนี่ยนะครับลำดับที่1ถึงลำดับที่20นะครับจะไม่มีขีดนะครับไม่มีขีดกั้น นะก็แสดงว่าได้บล็อก ลำดับที่21เป็นต้นไปไว้แล้วจะวิเคราะห์เฉพาะลำดับที่1ถึง20นะครับหรือจะวิเคราะห์เฉพาะกลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่1นะอันนี้คือบล็อกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยกับเกณฑ์เฉพาะกลุ่มทดลองเท่านั้น คำสั่งนะครับคำสั่ง ตรงนี้นะครับที่จะเอาไปเปรียบเทียบครับ ก็มาที่เมนู Analyze Compare Mean One Sample t-test คลิกเข้าไปครับ ใน Windows One Sample t-test นี่นะครับ ก็จะมีตัวแปรในด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวาจะเขียนว่า Test Variable ก็คือตัวแปรที่จะทดสอบ คุณจะทดสอบตัวแปรไหนนะครับ เราก็บอกว่าจะทดสอบตัวแปรหลังเรียนนะครับ หลังเรียนทดสอบกับเกณฑ์ ก็คือ test กับค่าที่กำหนดนะครับ เมื่อกี้เนี่ยคะแนนเต็ม 30 เราจะเปรียบเทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 80 เพราะนั้น 80% ของ 30 ก็คือ 24 นะครับ อย่าหลงไปใส่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าหลงไปใส่เปอร์เซ็นต์แสดงว่าผิดนะครับ คะแนนเต็ม 30 80% ของ 30 ก็คือ 24 นะครับ ก็ ต่อจากนั้นมาคลิกที่ Option นะครับ แล้วก็เลือกที่ 95% นะครับ เพราะว่าเราจะทดสอบนัยสำคัญทางสถิติที่จุด05 ก็กด Continue นะครับ แล้วต่อจากนั้นก็คลิกโอเค นะ Windows Output ก็จะโชว์ออกมานะครับนะก็จะโชว์ออกมา ก็จะโชว์ตั้งแต่ชื่อนะครับนะของการทดสอบนะครับ ก็เป็นการทดสอบแบบ One Sample Statistic นะครับ ก็จะมีค่าสถิติพื้นฐานนะครับ Post Test ในกลุ่มนี้จะมีนักเรียนอยู่ 20 คนนะครับ ค่าเฉลี่ย 25.10 Standard Deviation 1.99 Standard Error Mean 0.446 นะครับ ทีนี้การคำนวณ One Sample t-test ได้ค่า t เท่ากับ 2.463 Degree Freedom เท่ากับ 19 เป็นการ sig ที่ 2 หางนะครับ ก็คือจุด024 นะครับ ถ้าเราทดสอบที่หางเดียวตรงนี้ต้องหาร 2 ด้วยนะครับ จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะพบว่าค่า sig ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับจุด024 นะครับ ถ้าเราพิจารณาว่า ผลการทดสอบครั้งนี้ sig หรือไม่ sig หรือว่ามีนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่ ถ้าเป็นการคำนวณหาค่า t-test ที่เรียกว่าคำนวณมือนะครับ ต้องเอาค่า t คำนวณเนี้ยไปเปรียบเทียบกับ t ตารางหรือ t วิกฤตนะครับ แต่ถ้าเป็นการ วิเคราะห์โดยใช้โปรแกรม SPSS เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดตาราง t วิกฤต นะครับ เราดูตรง sig ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีค่าต่ำกว่าหรือเท่ากับนะครับ ต่ำกว่าหรือเท่ากับจุด05 แสดงว่า significant ครับ เราปฏิเสธ H0 ยอมรับ H1 ได้ทันที นะครับ ก็เป็นไปตามสมมติฐานที่กำหนดนะครับ เราก็เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ที่ได้คลิกอยู่เนี้ยลูกศรชี้ตรงนี้นะครับจำนวนคน ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่า t-test ค่า degree of freedom และก็ค่า sig เนี่ยมากรอกรายงานผลในตารางนะครับนะอย่าลืมนะครับค่า sig ตัวนี้มัน 2 หางนะครับ ต้องหาร 2 ด้วยนะครับ ก็มา กรอกใส่ตารางนะครับ ก็จะได้ค่าดังนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 25.10 Standard Deviation 1.99 เกณฑ์ร้อยละ 80 ของ 30 นะครับ ก็คือ 24 Degree of Freedom เท่ากับ 19 ค่า T เท่ากับ 2.46 นะครับ ส่วนค่า sig นะครับ ใน ตารางนะครับ ในตารางที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับ มันเป็นการทดสอบแบบ 2 หาง แต่ว่าเราเนี่ย เป็นการทดสอบแบบหางเดียว เพราะว่าเราเป็นการทดสอบแบบมีทิศทางนะครับ เพราะว่าเราใช้คำว่าสูงกว่าเกณฑ์ เพราะนั้นเป็นแบบหางเดียว 0.24 หาร 2 ก็ได้ 0.12 นะครับ ค่าป๊อปหรือค่า significant อยู่ที่ 0.12 นะครับ ก็เราก็มาสรุปผลใต้ตารางนะครับ จากตารางผลการวิเคราะห์ พบว่านักเรียนที่เรียนโดยใช้จุดๆมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ 80 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่จุด05 ทดสอบสมมติฐานในครั้งนี้ significant นะครับ significant คืออะไรครับ significant ก็คือ ค่า sig เนี้ยนะครับ มันต่ำกว่า ค่า นัยสำคัญทางสถิติที่จุด05 เรายอมให้มีความคลาดเคลื่อนได้ น้อยกว่าหรือเท่ากับจุด05 แต่ผลจากการทดสอบสมมติฐานทางสถิติแล้ว พบว่าค่าซิกเท่ากับจุด012 ก็แสดงว่า มีความคลาดเคลื่อนน้อยกว่าที่ เรากำหนดนะครับ ก็แสดงว่าการทดสอบครั้งนี้นะครับ ก็เป็นไปตามสมมติฐานที่กำหนดนะครับ ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่เรียนโดยใช้จุดๆสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละจุดๆนะครับนะก็อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับการ รายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ซึ่งจะเห็นความสัมพันธ์ตั้งแต่วัตถุประสงค์ของการวิจัย สมมติฐานของการวิจัย และก็ตารางแสดงผลการวิเคราะห์ข้อมูล และก็สรุปผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ซึ่งจะต้องมีความสอดคล้องกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ของช่อง YouTube เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ